คลิปนี้ขอเสนอเครื่องตัดหญ้าข้อแข็ง SK411 by SHARKO เครื่องตัดหญ้า SK411 ตราฉลาม เป็นสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆเลยนะคะ ตัวเครื่องและอุปกรณ์ 1 ชุดมีดังนี้ค่ะ ชุดฝาสตาร์ทสีแดง แบบเชือกดึงสตาร์ท ด้ามกระตุกจับกระชับมือ กกหางสีแดงพร้อมถ้วยครอบคลัตช์สีทอง มีช่องระบายความร้อน คลัตช์เนื้อมีเนียมอย่างดี สายคันเร่งตอนเดียวยาว 98 เซนพร้อมข้องอ แฮนด์อลูมิเนียมเนื้อหนา พร้อมมือเร่งและไกเร่ง สวิตช์กดดับใช้งานง่าย ใบบังหญ้า หัวเกียร์ 28 มิล 9 ฟัน ใบมีดที่แถมมาพร้อมกับตัวเครื่อง สายสะพายบ่าคู่ที่มีความปลอดภัยสูง เนื้อผ้าเหนียว ตะขอเกี่ยวเป็นเหล็กแท้ แข็งแรงทนทาน ปลอดภัยกว่า เบาแรงกว่า ใช้งานดีกว่า ต้องตราฉลามค่ะ ตัวเครื่องรูปทรงสวยงาม ใช้งานง่าย ต่อไปนี้เป็นการสาธิต การตัดหญ้าโดยใช้เครื่อง SK411 ตราฉลาม กระบอกหางอลูมิเนียมหนา 2 มิล ยาว 150 เซน บูชปลายโลหะอย่างดี มือเร่งและไกเร่ง พร้อมสวิตช์กดดับใช้งานง่าย เครื่องยนต์ 2 จังหวะ กระบอกสูบเดี่ยว ปริมาตรกระบอกสูบ 41 ซีซี กำลังเครื่องยนต์ 1.45 กิโลวัตต์ ความเร็วรอบ 7,000 รอบต่อนาที ระบบจุดระเบิด CDI คาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอย สินค้าดีมาตรฐานญี่ปุ่น ใช้งานดีดี ทน คุ้ม ต้องตราฉลาม ถ้าสนใจสินค้าดีๆของเรา เครื่องตัดหญ้าข้อแข็ง SK411 ตราฉลาม สามารถติดต่อสอบถามตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ